เรื่องคุณน็อตกองสลาก พลัส นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ ดี เอส ไอ ก็ส่งสำนวนแล้วบอกว่า สามสิบ กว่าแฟ้มเป็นหมื่นหน้าเลยฮะ ผอ.ศูนย์คดียาเสพติดนะครับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ครับคุณพงศธรอินอำนวยครับพร้อมกับพนักงานของ ดี เอส ไอ ก็บอกว่าเอาสำนวนกองสลาก พลัส มาส่งให้กับพนักงานอัยการคดีพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดส่งฟ้องคุณน็อตกองสลาก พลัส ครับคุณพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์กับพวกรวมสิบเจ็ดคน ทีนี้ผอ.ศูนย์คดียาเสพติดบอกคดีนี้ผู้ต้องหา สี่สิบเอ็ด คนแต่วันนี้พามาส่งฟ้องต่อพนักงานอัยการ สิบเจ็ด คนฮะส่วนที่เหลือเนี่ยหลบหนีทางศาลก็ออกหมายจับเอาไว้แล้ว ส่วนข้อหาที่ฟ้องนะครับก็คือร่วมกันฟอกเงินพฤติกรรมพฤติการก็คือเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลไปให้เฟยเนี่ยไปขึ้นเงินรางวัล ห้าสิบสาม ล้านบาทแล้วก็โอนผ่านกันมาฮะสุดท้ายเงินเนี่ยโอนมาเข้าบัญชีของคุณน็อตอีกรอบหนึ่ง ส่วนผู้ต้องหารายอื่นอีกสิบหกรายก็เป็นกลุ่มผู้จัดการบัญชีม้านะฮะ หลังจากนี้ก็บอกว่า ดี เอส ไอ จะเอาสำนวนเนี่ยสามสิบสี่แฟ้มนะหมื่นกว่าหน้าฮะไปส่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งสิบเจ็ดรายต่อพนักงานอัยการจากนั้นเดี๋ยวพนักงานอัยการก็จะมีการดูสำนวนแล้วก็มีความเห็นในคดีต่อครับ
ได้ฮะเป็นกลุ่มบัญชีม้าที่เป็นผู้ร่วมขบวนการไม่ใช่บัญชีม้าที่เปิดมาใช้บริการอย่างเดียวครับเป็นม้าที่ทำหน้าที่ในการกดเงินด้วย
คือเขาเป็นลูกน้องของคุณเฟยอัฐการไหมคะ
เป็นลูกน้องของสุทินฮะ
อ๋อแล้วคุณเฟยไปใช้บริการคุณสุทิน
ใช่ฮะใช่ครับ
ในในในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะคุณน็อตเองเขาให้การ
ปฏิเสธครับปฏิเสธ
ข้อมูลหลักฐานที่เขานำมาให้ทาง ดี เอส ไอ พนักงานสอบสวนเนี่ยเพียงพอที่จะเราจะมาพิจารณาไหมว่าเขาเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องยังไง
คืออย่างนี้ฮะระบบกระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ยเป็นระบบกล่าวหาซึ่งทั่วโลกที่ใช้ระบบ civil law เนี่ยก็จะใช้ระบบกล่าวหา เมื่อข้อเท็จจริงพยานหลักฐานยืนยันว่าครบองค์ประกอบความผิดเราก็ต้องกล่าวหาแล้วให้เขาพิสูจน์
คุณพงศธรบอกว่า พนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ เขามีหลักฐานก็คือแคชเชียร์เช็คตัวจริงฮะเป็นฉบับจริงแล้วตัวคุณน็อตก็ยอมรับว่าฉบับนี้ที่เป็นหลักฐานเนี่ยเป็นแคชเชียร์เช็คจริง เหตุผลที่นำไปขึ้นเงินอันนี้แหละที่คุณน็อตอธิบายให้เหตุผลประกอบคำแก้ต่างมาแล้วคุณพงศธรบอกว่าพนักงาน ดี เอส ไอ ก็รับฟังนะครับแต่ประเทศไทยท่านผู้ชมเราเป็นระบบกล่าวหาพอพยานหลักฐานมันเข้าองค์ประกอบความผิดเอาทีนี้เจ้าพนักงานก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาครับแล้วก็ให้ผู้ต้องหาไปพิสูจน์กันในชั้นอัยการแล้วก็ชั้นศาลฮะ
ของคณะอัยการที่จะดำเนินการต่อ
อย่างเช่นคดีหกทับหกหกค่ะที่ดีเอสไอเขาดำเนินการกับนายทุนที่มาลงค่ะพี่น็อตตรงนี้มองยังไงบ้างคะ
เราเราเราปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่แล้วครับก็อธิบายง่ายๆครับคดีนี้มันน่าจะชื่อคดีว่าเขาฟอกเงินกันอยู่แล้วกูซวยมากกว่าแก๊งเนี่ยสิบเจ็ดคนเนี่ยรวมถึงเฟยด้วยเนี่ยเขาจะทำอะไรเนี่ยผมไม่ทราบเลยแล้วบังเอิญผมมอบอำนาจให้เฟยไปขึ้นเงินสลากให้ด้วยเหตุผลทางธุรกิจแล้วมันมีเงินที่โอนจากสำนักงานสลากเข้าเฟยแล้วโอนจากเฟยมาเข้าผมด้วยยอดเดียวกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ร่วมกับเขาฟอกเงินแน่นอนครับ ไม่ทราบครับเหมือนอย่างนี้เลยครับเหมือนผมมีลูกน้องอยู่กลุ่มนึงแล้วลูกน้องผมไปทำอะไรมาผมก็ไม่ทราบแต่ผมมอบอำนาจให้เขาไปขึ้นเงิน ไม่รู้ครับเพราะว่าผมรู้จักเฟยแค่ครั้งเดียว นายหน้าพาไปเจอแค่นั้นเลย
นี่นะคะคุณผู้ชมคือคุณน็อตก็ยืนยันปฏิเสธข้อกล่าวหาแล้วค่ะแล้วก็บอกว่าพร้อมต่อสู้คดีคือเตรียมเอกสารหลักฐานมามอบอำนาจให้ในเฟยไปขึ้นเงินไว้ต่อสู้ในชั้นศาลนะคะยืนยันว่าเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะรู้จักกับนายเฟยพบกันเป็นครั้งแรกไม่ทราบมาก่อนด้วยว่าเฟยเนี่ยทำเว็บพนันออนไลน์และก็มีลูกน้องมีเครือข่ายกับบัญชีม้าการถูกดำเนินคดีของคุณน็อตนะคะคุณน็อตมองว่าครั้งนี้มาถึงคราวที่แบบโชคร้ายค่ะแต่เจ้าตัวใช้คำว่าซวยนี่นะคะ ที่สำคัญคุณผู้ชมคุณน็อตบอกว่ายังคงเดินหน้าหาเสียงแล้วค่ะสู้ศึกการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงนะคะสิบสี่พฤษภาคมนะคะตั้งเป้าให้ได้สามล้านเสียงเพื่อจะมีสิทธิ์ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรพร้อมผลักดันคาสิโนถูกกฎหมายรวมไปถึงหวยใต้ดินถูกกฎหมายนะคะมั่นใจว่าเรื่องที่ถูกฟ้องเนี่ยจะไม่กระทบต่อคะแนนเสียงเลือกตั้งนะคะขณะเดียวกันต้องจับตาดูคุณผู้ชมคะเพราะว่าพนักงานอัยการเองก็นัดฟังคำสั่งคดีแปดพฤษภาคมนี้นะคะเดือนหน้าเดือนหน้า
ฮะ